อะไรบอก สวัสดีครับ สวัสดีพบกันอีกเช่นเคยนะครับ นานๆจะเจอกันทีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกับเฮลิคอปเตอร์เป็นสินค้ามือสองนะครับ แต่ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นสภาพ ใหม่มาก นะฮะ ประกอบไปก็แทบจะไม่ได้บินเลยนะครับผมนะฮะ มาดูกันครับผมลำนี้นะครับกับ รุ่น MD ห้าร้อย ไซส์ สี่ห้าศูนย์ นะครับ วาง gyro h one นะครับผมนะวิทยุก็เป็นตัวนี้นะครับผม Radio Link เอ ที สิบ นะครับผม เฉพาะวิทยุตัวนี้ก็ เกือบ สี่พัน นะครับผม สามพัน สามพัน ปลายๆนะครับนะฮะลำนี้เราเป็นสินค้ามือสองนะครับ มาให้ ทุกท่านนะครับผมนะท่านใดที่อยากจะได้ นะครับผมอยากจะเล่นนะครับผมซึ่งราคาไม่แรงมากนะครับผมนะ ตัวนี้ก็สเปคชุดไฟนะครับ อ่า servo เป็นรุ่น เค เอส ที สองหนึ่งห้า นะครับผมยกพีนะการหางก็เป็นของ เค เอส ที เหมือนกันนะครับ มอเตอร์ก็แบบ ให้แบบแรงๆเลยนะครับผมแรงเหลือเฟือเลยนะลูกแดงๆเลยนะครับผม นะฮะไม่บอกสเปคนะครับแต่บอกเลยว่าแรงมากนะครับผม แบตเตอรี่ก็ก้อนใหญ่ๆไปเลยนะครับผมหกเซลล์ หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิแอมป์นะฮะ ตัวนี้ก็เวลา แบตมันหมดมันจะไปร้องที่วิทยุนะครับ <coughs> low power นะครับมันจะมาร้องติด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 หน้าจอวิทยุให้เรานะครับตัวนี้เป็นสินค้ามือสองนะครับต้องบอกก่อนนะครับลำนี้ถ้าประกอบใหม่ๆเนี่ยจะอยู่ประมาณเอ่อ เกือบสอง สองหมื่นปลายๆนะฮะ วันนี้เรามาขายแค่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับผม ขาดเครื่องชาร์จอย่างเดียวนะครับ นะ <coughs> เปิดวิทยุครับผมนะครับผมแล้วก็มาเสียบปลั๊ก ที่ เฮลิคอปเตอร์ครับ นะครับผม แล้วก็รอให้ rotor head ขยับนะครับ สักครู่ครับ นี่ขยับแล้วนะครับผม นะครับ โอเคนะครับ <coughs> ทีนี้เราก็ใส่ฝาครอบนะครับ ก็เป็นฮอมือสองก็จริงฮะแต่สภาพแบบเหมือนไม่ได้เล่นเลยนะฮะ ที เอ็กซ์ Power ที เอ็กซ์ Power อ่ะโอเค ก็ สภาพใหม่มากครับผมลำนี้นะครับ วิธีการเล่นนะครับผมก็เหมือนเดิมครับ สาม ดี จี พี เอส Home แล้วก็มาคำว่า สาม ดี เอ้ยมาคำว่า จี พี เอส นะครับ มันจะฮอก็จะล็อกตำแหน่งและล็อกความสูงนะครับผมนะตัวนี้บิน auto บินเลขศูนย์บินเลขแปดอัตโนมัติ ตัวนี้ stop run เหมือนเดิมนะครับ ก็เรามาดูนะครับ มันจะเป็นไฟสีเขียวแล้วนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ จี พี เอส นี่พร้อมบินแล้วเป็นไฟเขียวนะครับผม อ่า เอาตรงนี้นะ ตรงนี้กันเลย นะครับผม ก็คันเร่งต่ำสุดโยกซ้ายสี่วิครับหนึ่งสองสามสี่นะครับคันเร่งไว้ตรงกลางแล้วก็ลันนะครับ ตัวนี้มีระบบล็อกตำแหน่งและล็อกความสูงนะครับ นะพร้อมบินเลยนะครับผม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ สินค้ามือสองครับแต่สภาพใหม่ เห็นไหมครับ หางนิ่งไม่มีโบกไม่มีส่ายเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเอาลงมานิดนึง ปึ๊บ เออ เดินหน้าไปผมบินเดินทางให้ดูครับ นิ่งครับ สามหกศูนย์ครับ บินสามหกศูนย์ครับอัตโนมัติยกเลิกสามหกศูนย์ครับ ต่อด้วยเลขแปดครับผม เอ๊ะมันจะไปทรงไหนเนาะเลขแปดเนี่ย สงสัยมันจะมาหาเรา บินมาหาเราแล้วครับผมข้ามหัวเราแน่ๆอ๋อไปทางนี้ไปทางนี้ เอาไปนู้นไปนู้นไปนู้น <laughs> บินออโต้ครับผม เลขศูนย์ครับไอ้เลขแปดู
จะถ่ายร ป
อ๋อวิวสวยมากเลย ยกเลิกครับ อ่าก็จะเบรกอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวทำเวลานะลูก เหลืออีกอย่างนึงยังไม่ได้ถ่าย
อ๋อ โอเค ก็แบตยังไม่หมดนะครับถ้าหมดวิทยุจะร้องนะครับ ติ๊ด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 มันจะขึ้นคำว่า low power นะครับ บินนิ่งมากครับผม เดี๋ยวเอาลงนะครับ โอเค ลื่นมาก ก็ <coughs> เรียบร้อยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับกับลำนี้นะครับผม นะมือสองสวยๆเลยนะครับผมนะ ไม่มีแตกหักไม่เคยตกนะครับผมประกอบแล้วก็บินแค่ทีสองทีแล้วก็จอดอย่างเดียวเลยนะครับ สภาพดีมากครับผมนะลำนี้นะครับผมหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับผม สนใจก็ ทักเข้ามาได้เลยนะครับผมนะ ดึงนี้ออกก่อนนะครับ อะลามปิ๊บๆแล้วก็ดึงแบตออก นี่นะครับผมแล้วก็ปิดวิทยุ แค่นั้นเองนะครับผม นะฮะ รีบๆเลยนะครับผมนะมีแค่ลำเดียวนะครับผมนะ ลำนี้ก็เป็นที่ลูกค้าฝากขายนะครับนะต้องบอกก่อนนะครับผม สวยมากนะฮะ เฟซบุ๊กนะครับผมชื่อสมบูรณ์ เพ็งศรีนะครับไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด สอง แปด หก หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด หนึ่งนะครับ สวยมากครับผม เอ็ม ดี ห้าร้อย ไซส์สี่ห้าศูนย์นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย